สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งแหละครับ วันที่หนึ่งมีนาเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นมื้อของ ไทยของลาวล่ะครับสำหรับรัฐบาลไทยก็ออกมื้อนี้ครับ ลาวพัฒนาก็ออกมื้อนี้นะครับเนาะแต่ว่า ต่างกันกับคนละเวลาเนาะครับ ครับ ครับมื้อวานเนี่ยก็บ่ได้สรุปตัวเลขของปู่ขุนหลายเนาะครับเนาะครับชุดนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ ให้บนไปที่ห้ากับหนึ่งครับ ล่างไปที่แปดครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนก็เน้นแปดเนาะครับเนาะงวดนี้ครับเพิ่นเน้นแปดมาเลยครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็เลขเพิ่นก็หลายตัวก็จริงครับเฮามาจับเอาเป็น เฉพาะตัวที่เพิ่นเน้นมาให้ครับเพิ่น สำหรับบนเพิ่นก็เน้นมาให้ครับ หาหนึ่งแหละครับ หาหนึ่งครับ หาหนึ่งนะครับเด้อครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์เพิ่นก็เน้นมาให้เนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวรอง หนึ่งเจ็ดสองแปดแปดสองแหละครับ ตัวเน้นๆของเพิ่นตัวกลมของเพิ่นก็หาหนึ่งแหละครับ ก็แปดสี่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับ อันนี้เป็นชุดล็อกกันล้านนะครับเด้อครับ งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาครับ เขางามเลยชุดล็อกเงินล้านครับเขาตัวเจาะพร้อมครับ ครับสำหรับล่างกับเพิ่นให้แปดเนาะครับเนาะแปดกับจับคู่มาให้กับ หลายตัวครับ สำหรับเลขแปดครับ แต่ว่าเพิ่นกลมมาให้กับแปดเจ็ด เก้าแปด ครับสำหรับตัวกลมครับ เลขสี่ตัวของเพิ่นกับ เลขสามตัว เลขสามตัวมีสี่ห้าหนึ่งครับสี่ห้าหนึ่ง ครับอันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดนะครับเด้อ ครับผู้ใดขัดกับผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะอันนี้เป็นของไทยครับ ของรัฐบาลไทย ครับมื้อนี้แหละครับครับเอาไปโชคไปหมานนะครับเด้อครับเอาไปลำไปรวยครับ สำหรับปู่ขุนพารวยครับชุดล็อกเงินล้านครับ ครับ ก็ ว่าเลี้ยงเล่านะครับเนาะลาวพัฒนาที่นี่ครับ สำหรับลาวครับสิมาเข้าทั้งโคตาลาวล่ะครับอันนี้ ครับลาวพัฒนาครับ สำหรับปู่ขุนไหมางวด งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วนะครับเนาะวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ กับปู่ไหมากกับบนล่าง ศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ ครับ สำหรับเลขวินเพิ่นครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นกับเก้ากับแปดครับกับเข้า แปดนาะครับเนาะสำหรับรูดของเพิ่นครับเข้าตัวแปด มันก็ออกหนึ่งแปดนาะครับ เลขที่ออก เลขที่ออกกับ เรียกเอาเลขสี่ตัวครับ หก หนึ่ง หนึ่ง แปดครับ ก็เข้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ แต่ว่าจับคู่เพิ่นจับคู่บ่แม่นครับ ขาดแต้มหนึ่ง บ่แม่นขาดไหมครับเกินแต้มหนึ่งครับเพิ่นจับคู่เป็นหนึ่งเก้านาะครับเนาะ มันออกหนึ่งแปด หนึ่งเก้ากะบ่เป็นหยังซื้อขึ้นซื้อลงนาะครับเนาะตัว ตัวกลมของเพิ่นกะแปดเก้าแปดครับ เก้าแปด ครับ เพิ่นก็มักแปดอยู่ครับ ก็เบิ่งในตารางเลขของเพิ่นก็ถือว่าเลขแปดเพิ่นเดินดีครับ เพิ่นมาแปดตลอดแต่ว่าเพิ่นไปทางเก้าครับหนึ่งเก้า บ่แม่นหนึ่งแปดนะครับเนาะ ครับ เกินแต้มหนึ่งครับครับบ่เป็นหยัง ก็มีเขาไม่รุดเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขแต่ว่าเขา รูดของเพิ่นเข้าครับ รูดของเพิ่นมางามครับ ครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขครับ เป็นงวดวันที่หนึ่งนาะครับเนาะ กับมือนี้พร้อมกันล่ะครับกับรัฐบาลไทย ครับเอาไปโชคไปหมานไปพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับรัฐบาลไทยเป็นก็ออกหลายชุดแล้วล่ะครับ ของปู่ขุนนะครับเด้อครับฝากไว้แน่ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับตัวเลขของปู่ขุนงวดนี้ครับ คือสิแตกคือสิให้ เอฟ ซี โศกโศกมันหมานอยู่สุผู้สุคนล่ะครับครับสำหรับเลขตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ฝากไว้นำครับพิจารณาครับ เป็นลาวพัฒนานะครับเนาะครับลาวพัฒนา ก็เลขไทยก็สรุปไปแล้วเนาะครับแต่ละอาจารย์ ก็มาเบิ่งลาวต่อครับบัดนี้ ลาวนี่ก็ ของเพิ่นก็เก่งมาตลอดแหละครับ วันที่หนึ่งครับหนึ่งมีนาครับ หนึ่งมีนาคมก็หกเจ็ดเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาเลยครับเด้อเอาไปโชคไปมานไปพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักผู้คัดก็ผ่าน ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขปู่ขุน สำหรับตัวเลขปูขุนนะครับเด้อเดี๋ยวครับ ปูขุนเพิ่นให้มาแนวทางนี่ครับ ครับ สำหรับเลขวินเลขเคียงปูขุน ก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดเก้านะครับ สองสามสี่แปดเก้านะครับเนาะมีเจ็ดตัว ครับ ลูดที่นี่ครับวิ่งลูดของเพิ่นครับลูดไปที่ ลูดไปที่สามกับเก้าครับ สามกับเก้านะครับเด้อครับสามกับเก้า ครับเลขลูดเพิ่นสามกับเก้า จับคู่มีอยู่หกคู่ครับ จับคู่มาก็มีอยู่หกคู่ครับ ก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ครับ ศูนย์สี่ครับ ศูนย์สี่ครับ ครับบ่แน่อาจจะออกเลขไทยเลขลาวของปูกับบ่ฮู้จักแล้วครับ ครับสามเก้า สามเก้า สามเก้าแปดสอง แปดสอง เก้าสี่ครับ เก้าสี่ครับ เก้าสี่ เลขสามตัว เลขสามตัวนะครับเด้อที่นี่ครับ สาม เก้า สี่ สี่ สาม เก้าครับ เก้าหนึ่งสี่ ตัวสุดท้าย เก้า หนึ่ง สี่ครับเอาตัวใดแม่นๆก็สิมีได้ได้นี่แหละครับสำหรับเลขปูขุนนะครับเด้อครับ ครับสำหรับตัวกลมนะครับเด้อที่นี่ครับตัวเน้นตัวกลมของปูครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อวันที่หนึ่งคือกันครับกับเลขไทย ครับเอาไปโชคไปหมานเป็นลาวพัฒนาครับ หมุนล่างครับ อัน เลขวินเลขเคียงของปูกับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แปดเก้านะครับ สำหรับตัวรูดปูกับ ตัวรูดปูนะครับเนาะครับรูดไปที่สามกับเก้าครับ จับคู่มากะหนึ่งสองหนึ่งสี่ ศูนย์สี่สามเก้า สามเก้าแปดสอง เก้าสี่นะครับ ตัวกลมของปูนะครับเด้อครับ สามเก้าครับ เพิ่นให้มาเก้าเนาะครับเนาะพวกนี้ก็เป็นตัวร่องนะครับเด้อร่องไว้ครับ ครับสำหรับตัวร่องของปูครับมีหาด สำหรับเลขสามตัวเลขสามตัว ตัวนี้ครับเก่งมากครับ สี่สามเก้าครับ ตัวเก่งของเพิ่นครับเขาตัวกลมของเพิ่นก็ว่าได้ครับ อันนี้เป็นชุดปูขุนนะครับเด้อของปูขุนพารวย ครับเอามาให้พี่ให้น้องสุขโชคมันหมาน ปูขุนครับพารวย ครับ เชียงยาพาเลาะทั้งช่องนะครับเด้อจัดครับ ตัวเลขงามๆมาฝากครับครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดบ่ได้ผิดหวังครับสำหรับตัวเลขปูขุนครับเพิ่นฟันธงงวดนี้ครับ งวดนี้ทั้งไทยทั้งลาวครับแตกสะแตกซ่ายเพิ่นว่าครับ ครับ เพิ่นยืนหยัดไว้ครับ ยืนยันเลยครับงวดนี้ครับ ของแท้มากครับสำหรับปูขุนนะครับเด้อฝากตอนพี่ตอนน้องครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนขอให้สุขโชคมันมานลำลำรวยๆครับ ทั้งไทยทั้งลาวครับ แต่เป็นเศรษฐีครับ มั่งมีเงินล้านสุผู้สุคนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อครับโชคโชคมันหมานลำลำรวยรวยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ